แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ
โอ้ ย เต้นรวมกันแล้วน่ารักมาก
อุ้ย ดูดิ
โอ้ยไม่ไหวแล้ว พันแล้วก็4EVE อะแบบโอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เสียงดีจังเลยค่ะพบกับ
แสบคอ react เย่
แอบคอเรียกแสบจริง
วันนี้เราจะมา react เพลงใหม่ของ 4EVE สิ่งเล็กน้อย Less is more produce โดย
สิ่งเล็กน้อย Less is more
Your Boy TJ
You boy TJ right here นะคะเป็นกำลังใจให้พี่
นะคะ
You are boy TJ ด้วยนะคะ รักมากๆเลยผลงานพี่มากๆขอให้พี่ยิ้มเยอะๆนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะมายิ้มกับ4EVE กัน
ใช่เราจะมีกับสิ่งเล็กน้อยกัน
ดูสิ
อุ้ย
20ละ
แกง
ตื่นเต้นว่ะ เมื่อวานนั้นเรากับเจนิดว่าน่าจะเป็นเพลงช้าๆสไตล์คล้ายๆคล้ายๆวัดประละอ่ะ เออ น่าจะน่ารักแบบนั้น
5
จะพลิกผมไหม
4 3
2
2 1
1จุด
Welcome, my friends. Long time no see.
อันนี้เหมือนใน teaser
Do you remember from the land far away? Let's
กล้วยน่ารัก จังเลย
open the box
กล้วยน่ารักมากปวดแขน
and enjoy
ชุดเนี้ย
the 4EVE story.
ปวดแสง กลัวเบา
ได้อีก10 ปีข้างหลังยังจำกันได้ไหมจ้าอุ้ย
อุ้ย
น่ารักจังเลย
อุ้ย
อุ้ยแล้วลูกเขาจริงๆนั่นน่ะ
เอ อ
เธออาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร
โอ้ยน่ารักจังเป็นฟัน
อุ้ย
แต่สิ่งที่มาจากใจของเธอ
แฮนนาเราเปิดอีกแล้ว
ถ้ามองลงมาแล้วภาพมันเบลอ
เออ เออ
ให้ฉันพูดแทนได้ไหม
อุ้ยน่ารัก
จับมือฉันคนที่ไม่มีใคร
อุ้ยพี่ไม้
ผู้ไม่ชอบสีชมพูและ
เออแต่ละสีมุกไปเลย
ข้างในฉันทุกๆครั้งแค่นั้น
อุ้ยน่ารักจัง
ไอ้ลูกตาลกรีดตายแน่
สติกเกอร์ที่ส่งหากันที่ส่งให้ฉันทุกวัน แต่สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ
อุ้ย
นั่นคือการได้เจอ
อุ้ยกล้วย
เอ้ยตาหมี
เธอ
โอ้ยอยู่ใน
อุ้ยทำไมน่ารักจังอะ
น้อยแต่ มันมากมาย
เฮ้ยสองสวยมากเลยอ่ะ
เอา
สาบานเอาไว้แค่สิ่งเล็กน้อยที่แสนมากมาย
โชยิน
เข้าใจตอนที่ให้ฉันมา ความรักของเธอเหมือน
น่ารัก
น้อยแต่ มันมากมา เธอคิดว่าไม่ธรรมดาแต่
โอ้ย เจ๊น่ารักอะ
คิดว่ามากเกิ
ไม่เขาแบ่งเซตหรอ
นี่ไงที่เขาที่
น
เราคุยว่าเมื่อกี้อายเป็นหน้าม้า
ถ้าเธอฉันว่าเธอคือความยังไงว่านี่แค่นั้นละไม่ดีทั้งวันแต่เธอก็คงไม่รู้ดีช่วยบอกได้ไหมอะหรือว่าไม่บอกก็ดีอะเพราะเดี๋ยวเธอจะรู้หมดว่าทุกอย่างที่เธอทำมันน่ารักอะ You got me bad bad ก็แบบว่า
อ่า
good
แบบแบบ
love ความรู้สึกมัน over แล้วได้แค่จะบอกว่า miss you What is I just want you more and more again กันทำได้ขอจอบแต่
อา ซา
I'll give you all
อุ้ยดีอ่
โอ้ย
ที่ไหนก็ไปส่ง
ะ
แรปดีอีกแล้ว
ถึงจะงอแงไม่น่ารักก็ไม่บ่นอารมณ์ไม่ดีพาแบบนี้ก็ยังทนเขาเป็นเธอนี่แหละที่ฉันทั้งหมดไม่ว่าจะมา love for me กัน daily หรือว่าเล็กน้อยเท่านี้แบบนี้ไม่ว่าจะ at it You can call me love and you can call me Avery เธอยังไม่เข้าใจจะเรียกเธอให้ดังๆว่า baby แต่สิ่งเล็กน้อยที่
โอ้ ย
จากเธอ
เต้นรวมกันแล้วน่ารักมาก
อุ้ยดูดิ
ที่แสนยิ่ง
โอ้ยจอนี่น่ารักมาก
เธออาจจะไม่รู้ที่
โอ้ยเอาใส่ไว้ใต้หมอ
เนี่ย
น
แต่ มันมากมาย
นางฟ้าฟันน้ำนม
รักษามันไว้คือ
โอ้
ไอ้เต้าพันน่ารักจังเลยอ่ะลูก
ย อยากเป็นนักร้องแล้วก็เป็นพัน 4EVE มาก
ให้ฉันมา
อุ้ยดูดิ
โอ้เห็นแล้วจะร้องไห้
จะร้องไห้จริง
โตกันหมดแล้วเนี่ย
เธอคิดว่า
จะร้องไห้จริงเว้ย
แต่ใจฉันคิดว่ามากเกิน
อุ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ
สำหรับเธอ
มึงเขาร้องทุกคนเลย
ไม่
ตั้งแต่อาอายมาแล้วอะ ไอ้ที่หมายกูนึกกูเป็นคนเดียว
อุ้ยพันอีก10 ปีลองเปิดดูนะเราเจอกันอุ้ยดูดิ
นั่นคือการได้เธอที่แสนยิ่งใหญ่ เธออาจจะไม่รู้ที่เธอทำ
โอ้ย
มากมายฉันจะรักษามันไว้คือสิ่งเล็กน้อยที่แสนมากมาย เธอคงไม่เข้าใจตอนที่ให้ฉันมา
Made with Love
ความรักของเธอคือมันดีแค่ไหน
น่ารัก
เมื่อกี้รู้ป่ะ
ตะเล็ดเด้
ร้องเพราะอะไรร้องตอนที่แบบว่าเป็นรูปพันตอนเด็กใช่ไหมแล้วก็เขียนว่าอยากเป็นนักร้องจะร้องอีกละเขียนว่าอยากเป็นนักร้องอะแล้วเปิดไปอีกหน้าหนึ่งเป็นแบบ พันแล้วก็4EVE อะแบบโอ้
ความฝันเขาสำเร็จแล้วอะแบบ
อืม โอ้ยไม่อยากร้องไห้
ไม่มึงเราดูเขามาตั้งแต่รายการจริงๆอะ ตั้งแต่แบบ
ไม่อยากร้องไห้เลย
เออเพลงยังแบบยอดวิวแบบ
อืม
กว่าจะล้านมันยากมากอะจนวันนี้แบบวันเดียวกี่ล้านไม่รู้ว่าเขาแบบเขาเดินทางมาไกลมากอะเพลงนี้แบบ อ่ะใครไม่ร้องมั่ง ไหนเม้นหน่อยใครไม่ร้อง ตอนแรกฉันก็นึกว่าเป็นคนเดียวนู่นค่ะ 4EVE เป็นทุกคนเลยค่ะ
ไม่แล้ว ไม่แล้วคือแบบตอนแรกอะหนูนึกว่าแบบเฮ้ยหนูจะร้องไห้ทำไมวะแต่พอหนูเงยหน้าขึ้นมาแล้วเห็นพี่ไมค์เป็นแบบน้ำตาไหลโอ้ยก็ไม่แปลกแล้วใช่ไหม
ไม่ถ้าให้เราเดาเขาคงคิดว่าเขาเดินทางมาไกลเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ย
อืม
จากตอนนั้นอะ แล้วแบบวันนี้เขามายืนอยู่ในจุดที่แบบโหสปอตไลท์ส่องเขาทุกดวงเลยอะ
อืม
พวกเขาทุกคนเลยอะโอ้ยไอ้ต้ากล้วยกอดลูกตาหมีแบบเนี้ย
เพลงนี้น่ารักทุกคนเลยอะโหไม่ได้คิดเลยนะว่ามันจะเป็น
โอ้
mood นี้อะรู้ไหมตอนแรกหนูไม่ได้
ใช่เราเดากันน่ารักน่ารักอะ
เออหนูคิดว่าแบบต้องเป็นเพลงน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่ก็คือขอบคุณแฟนคลับอารมณ์นั้น
เออ
อันนี้ก็เอ้ยแต่มึงอันนี้ก็แบบไกลๆเหมือนกันนะ มัน ไม่รู้ว่า อยู่ดีก็ร้องบอกพอจะร้องไห้เอาอีนี่เป็นเหมือนกันฉันว่าเธอก็เป็น ใช่ไหม ใช่ไหม
หนูว่าร้องทำไมเนี่ย
ไม่รู้ว่าเธอมันมาเองมันขึ้นมาเอง
อืม มันมาเองอะตอนที่แบบเขียนแล้วแบบ ตอนเด็กใช่ไหมเป็นรูปพันธุ์ตอนเด็กแล้วก็เขียนว่าอยากเป็นนักร้องอะ
แล้วก็ ติดรูปอะ
แล้วแบบเปลี่ยนไปแล้วก็เป็นเขียนว่าพันแล้วก็ 4EVE อะแล้วก็แบบเว้นที่ว่างเอาไว้เพื่อให้ติดรูปตอนเป็น 4EVE อะโอ้โหแบบ เฮ้ย
กูเหม่อเลย
ดีมากเลยอะเพลงดีมากเลยอะ
อยากดูใหม่แต่ก็กลัวเละ
เออ
น่าเละ
อะไรรู้ปะเหมือนเพลงไอ้นั่นอะวันแรกของวันที่เหลือ นั่งดูแล้วร้องไห้
ร้อง เราไม่หยุดเลยบ้านเราคือจุดอ่อนมากเลยวันแรกของวันที่เหลือเนี่ยไม่ได้
เดี๋ยวเพลงเนี้ยจะไม่ เออ กลัวจะไม่แบบกลัวจะไม่ค่อยฟังเพลงนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะร้องไห้
จริง มัน
ถ้าจะฟังต้องไม่ดู MV จริงๆต้องแบบ
อีก10 ปีแกต้องยังมาเปิดให้ข้าดูนะเว้ย
เอออีก10 ปีแกต้องย้อนกลับมาดูปะ
ตอนนั้นข้าก็จะอายุ40
อุ้ย อีกตั้ง10 ปี30แล้วดิ
ฉัน30ปีเนี้ยอีก10ปีก็คือจะ40ฉันก็อุ้มลูกมาเต้นไลฟ์อบิงอ่ะ
โหอีก 10 ปี
เธอเดินลงมาจากคาร์ซีทเธอดูดี everything
<laughs> ทุกคนมันดีเพลงนี้มันดีมากเลยเราไม่ได้คิดเลยว่าเราจะเป็น mood นี้อะตอนดูแบบตอนฟังเพลงเสร็จเราไม่ได้คิดเราคิดว่าเราคงจะกรีดเยอะๆอะแต่พอมาดูแล้วแบบโหมันน่ารัก
ใช่ คือตอนแรกอ่ะมันมาแบบอุ้ยน่ารักอุ้ยสวยจังลุคใหม่ของหลายๆคนเรารู้สึกว่า
ใช่ใช่
โอเคมากปกติเราจะไม่ชอบกับการที่ 4EVE มัดแกะสองข้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเลย
แต่เพลงนี้น่ารักมากอืม
แต่คนนี้แพนด้าน่ารักจังวะ เขาปูมูดความเป็นเด็กมาด้วยเหรอมั้งเรารู้สึกว่าเหมาะทำไมเนี่ยเหมาะตาออมสวยมาก
ใช่ใช่ ตาออมตาเขียวคือไม่ตายอะตาออมแบบ
สวยมากจริง
โคตรเก๋อะโคตรเลิศอะ
แต่นี่คือโอ้โห
แต่ตาออมสวยมากๆ
ตาออมสวยคนมีความรักเลยเนาะ
เขามี
เออ
คิมิโนโตะ
น่ารักอ่ะ แบบ
เพลงนี้น่ารักมาก
แล้วเราก็สงสารพี่ไม้ที่สีชมพูมันทั้งตัวเลย
ใช่ ไม่ชอบสีชมพูนะ
มึงแล้วคนไม่ชอบสีชมพูอ่ะการใส่บูทสีชมพูขนาดนั้นนะมันต้อง
และชุดเป็นสีชมพูอ่ะแล้วข้างหลังอ่ะเป็นสีชมพูหมดทุกอย่าง
อยากจะกรี๊ดอ่ะ เอาเหอะ
นี่ก็ชมพู
พี่ไม้เหมือน <laughs> บุญมีกำบังอ่ะ
เออ สงสารอ่ะ
แรปก็ดีอีกแล้ว
อุ้ยแรปวันนี้แรปดีกับเพลงนี้แรปดี
ยังไม่เคยผิดหวังกับแรป 4EVE ของเพลงไหนเลย
ใช่
เออจริงๆ
เป็นใครมาก่อนนะใครตาออมเปิดมาก่อนแล้วก็มาเป็นกล้วยแล้วก็มาเป็นพันแล้วก็มาเป็น เอ้ยไม่ใช่
เป็นโจลินแล้วก็เป็นพัน
ใช่โจลีแล้วก็เป็นพัน
เออ
ดีมาก
เนี่ย เมนเธอกับเมนฉันก็ชอบแรปใกล้ๆกันอย่างเงี้ยตลอด
ทำอย่างเงี้ยนะเวลาร้องแบบนี้
แล้วเขาจะเห็นว่าฉันใส่แมส
ทำแบบโจลิน
<laughs> ไม่ใช่เลยนะคะคือตอนนี้ก็คือภาวะเสี่ยงหลายอย่างค่ะในภาวะที่พวกเรา ที่ทำงานพวกเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะทุกคนคือเราอะเห็นเมนทุกคนบอกว่าอยากให้มาแบบอยู่รวมๆกันหลายๆคนอีกแล้วก็แบบว่า
เออ
react อีกอะไรเงี้ย
เออ
คือเราอยากทำมากจริงๆแล้วมันจะเป็นแบบนั้น
ใช่ในทุกครั้งที่
ใช่
MV ออกมันเป็นกฎของบ้านเราเลยว่าทุกคนต้องมาอยู่นี่
จริงๆมันเป็นแบบนั้นแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดค่ะทุกคนมันเลยเป็นแบบนั้นไม่ได้
อย่างเงี้ย ใช่ แล้วก็หนึ่งในแก๊งพวกเราคือ ติดแล้วเรียบร้อยนะคะ
แล้ว
<laughs> ตอนนี้ก็คือรักษาตัวอยู่เพราะฉะนั้น
แล้วถามว่าคนไหน
คนไหน
คนที่
รีแอคเมื่อวานนี้
ถ่าย ใช่ คนที่ถ่ายคลิปเมื่อวานนี้กับเรา
<laughs> ใช่ค่ะ
ขึ้นไปแล้ว
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือพวกเราก็อยู่ในภาวะที่ก็ อยู่ห่างกันสักพักเหมือนที่พี่ไหวได้เคยบอกไว้ซึ่งตอนนี้ก่อนที่เราจะถ่ายคลิปเราได้ทำการตรวจ
ใช่
ATK กันแล้วนะคะ
โอเคแล้วตอนนี้เราขึ้นหนึ่งขีด
เรียบร้อยก็ตอนนี้ 1ขีดก็เลยเราก็เลยใส่แมสใส่ใจอะไรก็แล้วแต่ ให้แบบมันปลอดภัยแต่เราก็คืออยากมาทำให้
ใช
4EVE เห็นแห่ละว่าเราก็คือแบบ ลำบากแค่ไหนเราก็มา support นะ เพราะฉะนั้นวันไหนที่แกเหนื่อยมากแค่ไหนแกก็
เอ้ยอย่าพู
หันมาเจอเรานะ
ด
แกก็จะหันมาเจอแสบคอรีแอค
หยุด
แกก็จะเสียงแหบให้แกอย่างนี้ทุกแบบทุกวัน
แย่จะร้องไห้อีกแล้ว
มึงเป็นเมนปะเนี่ย
ใช่หนูเป็นเมน
เพราะฉะนั้นนะคะผู้หญิงทุกคนนะคะ ก่อนที่คุณจะถามว่าตัวเองเป็นอะไรถามก่อนนะคะว่าคุณเป็นเมนหรือไม่นะคะในจุดนี้
โอ้ยหน้าแดง
เพราะฉะนั้น <laughs> อีนี่จะเป็นอย่างนี้ประมาณ2 ชั่วโมงกว่า <laughs> เดี๋ยวจะพักเฮียอะไรก็ไม่รู้จะร้องอย่างนี้อีกไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเมนจะหมด
อื ม โอ้โห อีกหลายวันเลยดิไปแล้วค่ะทุกคนนะลาจ้า
เพลงหน้าภาวนาให้พวกเราแบบว่าอยู่ให้ได้เยอะๆเลยนะคะมันจะคึกคืนอย่างที่ทุกคนเคยเห็น
ทุกคนแล้วขอโทษที่แบบว่าแบบช่วงนี้เราไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรเลยแล้วทุกคนเชื่อไหมว่าเราไม่ได้ดูเลย
จริงๆนะ
เราไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ดูเลย behind the scene ของเพลงอะไรนะบาวชาต่างๆ เราไม่ดูเลย
ใช่เราไม่ได้ดูเลยอันเนี้ยเนี่ย ที่ 4EVE เป็นแบบเป็น vlog EP 22
เนี่ยออกอีเวนต์เนี่ยก็ไม่ได้ดู
เราก็ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูแบบไม่ได้ดูเลยจริงๆเพราะอะไรรู้ปะเนี่ย
แล้วที่เป็นแบบร้องเพลง
behind the song ฉันก็ยังไม่ได้ดูเว้ย
เออ ที่เป็นร้องเพลงในห้องหรือเป็นแบบอะไรไม่ได้ดูเลย
เออ คือฉันอะอยากพวกเราอยากเก็บไว้ react
ใช่เราอยากเก็บไว้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดู
เหมือนกัน ใช่ อยากดูแค่ไหนก็คือปัดผ่านปัดผ่านวันรอวันที่แบบพวกเราอะพร้อมจริงๆ
อืม
หน้าที่ของ 4i ก็คือ react ต่อไป react จนกว่าชีวิตจะหาไม่นะคะ หน้าที่ของ 4E ก็คือมาดูพวกเราค่ะ มาดูนะคะ เข้าใจไหมคะ
<laughs> ต้องมาดูใช่ไหม ต้องมาดูนะ
<laughs> เราเป็นกำลังใจให้แกไงแกก็ว่าเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ปิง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 
อุ้ยแล้วหนูร้องไห้อะหนูตลกอะ
โอ้ เราว่าผู้กำกับปูมาแล้ว ว่าช็อตเนี้ย ทุกคนต้องแตก และคุณทำสำเร็จค่ะ แตกจริง ใครไม่แตกช่วยเมนทีนะคะ อยากรู้เหมือนกันค่ะ
หรือใครร้องไห้แบบเราช่วยเมนด้วยนะคะ
ค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ย
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 ง
อืม
ให้พวกเราด้วยนะคะ ซัพพอร์ตอีเอ
แสบคอเรียก